กราบเรียนท่านคณะกรรมการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสวทระดับ สาม ดาวที่เคารพทุกท่าน ดิฉันชื่อเด็กหญิงนภัสกรทับทิมหินค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงกิติมาอุดด้วงค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงยาดาทิตินันสรกุลค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จะมานำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง การบ้านประสานใจ
การบ้านประสานใจ
ค่ะ
ค่ะ
โครงงานคุณธรรมเรื่องการบ้านประสานใจ ผู้รับผิดชอบโครงงานคือ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ครูที่ปรึกษาคือ นางนิคำพรอุดมศรีค่ะ
ที่มาและความสำคัญของปัญหา นักเรียนชั้นป หก ไม่เอาใจใส่เรื่องการทำการบ้าน ทำให้ลืมและขี้เกียจทำการบ้าน ส่งผลให้ทำการบ้านไม่เสร็จทันเวลาส่ง จึงถูกคุณครูลงโทษค่ะ ปัญหา นักเรียนทำการบ้านไม่เสร็จค่ะ
สาเหตุ หนึ่ง ขี้เกียจทำการบ้าน สอง เล่นโทรศัพท์จนลืมทำการบ้าน สาม เล่นกับเพื่อนมากเกินไป สี่ ไม่เอาการบ้านใส่กระเป๋า ห้า เลี้ยงน้องจนลืมทำการบ้านค่ะ
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนเป็นผู้ขยันในการเล่าเรียน สอง เพื่อให้ทำการบ้านเสร็จตามกำหนด สาม เพื่อให้นักเรียนใฝ่เรียนรู้อยู่เสมอค่ะ เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นป หก จำนวน ยี่สิบห้า คนทำการบ้านเสร็จทุกคนค่ะ เป้าหมายเชิงคุณภาพ การบ้านถูกต้องเรียบร้อยค่ะ
วิธีการแก้ปัญหา หนึ่ง ทำการบ้านให้เสร็จก่อนค่อยไปเล่น สอง เล่นโทรศัพท์ให้เป็นเวลา สาม จดบันทึกเตือนความจำ สี่ เก็บการบ้านใส่กระเป๋าทันทีเมื่อคุณครูสั่ง ห้า แบ่งเวลาเลี้ยงน้อง หก ใช้วิธีเพื่อนช่วยเพื่อนค่ะ
ตรงกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือใฝ่เรียนรู้ค่ะ
หลักธรรมที่นำมาใช้ อิทธิบาทสี่ หนึ่ง ฉันทะคือ ความพอใจรักใคร่ในการบ้านหรืองานที่คุณครูมอบหมายให้ค่ะ
สอง วิริยะคือความเพียรพยายามในการทำการบ้านให้เสร็จและถูกต้องค่ะ
สาม จิตตะคือ ความเอาใจฝักใฝ่จดจ่อกับการบ้านไม่ละเลยและตั้งใจทำให้เสร็จค่ะ
สี่ วิมังสาคือ หมั่นตรีตรองพิจารณาหาเหตุผลว่าการบ้านมีความสำคัญต่อการเรียนรู้ค่ะ
วิธีการวัดและการประเมินผล หนึ่ง ตรวจการบ้านทุกคน สอง ทำสถิติในการส่งการบ้าน สาม สอบถามความพึงพอใจค่ะ ผลที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง นักเรียนชั้นป หก ทำการบ้านเสร็จทันกำหนดค่ะ สอง นักเรียนเป็นผู้ขยันเรียนค่ะ สาม ผลการเรียนดีขึ้นค่ะ
พฤติกรรมเชิงบวกที่ได้จากการทำโครงงานนี้คือ นักเรียนทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยและส่งงานทุกครั้งค่ะ
นักเรียนตั้งใจเรียนขณะครูสอนค่ะ
ได้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอค่ะ
พวกหนูขอจบการนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับแล้วก็ให้ครูสอนให้นักเรียนนะมีน้ำใจต่อกันนะครับไม่ให้แข่งขันกันแต่ให้นักเรียนที่เรียนได้ ดีกว่าช่วยเหลือเพื่อนที่เรียนช้ากว่านะครับอันนั้นเป็น พระบรมราโชวาทที่จะสร้างช่วยการสร้างคนดีให้กับ บ้านเมืองอันนั้นก็คือ อันนั้นตอนนี้ในคุณธรรมอัตลักษณ์กันนะครับที่ ความพึงพอใจที่หลักธรรมนะครับก็คืออิทธิบาทสี่นะครับที่นักเรียนนำเสนอมาก็ก็ตรงกับคุณธรรมนะครับเป็นตรง